สวัสดีค่ะ วันนี้มีผลไม้สำหรับบ้านที่มีพื้นที่เล็กมาแนะนำให้ปลูกค่ะ มาดูกันว่าจะมีผลไม้อะไรบ้างที่สามารถปลูกได้ในพื้นที่ขนาดเล็ก และสามารถมีผลให้รับประทานได้ ผลไม้ที่แนะนำสำหรับวันนี้จะเป็นผลไม้ขนาดเล็กและขนาดกลาง สามารถปลูกในกระถางหรือพื้นที่ขนาดเล็กได้ พื้นที่ขนาดเล็กไม่ใช่ปัญหา แต่เป็นปัญหาส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องแดดและน้ำมากกว่า มาดูกันค่ะว่ามีต้นอะไรบ้าง หนึ่ง มะเฟืองค่ะ มะเฟืองเป็นผลไม้ที่ปลูกได้ง่ายมาก สามารถควบคุมทรงพุ่มได้โดยการตัดแต่ง ใบจะเขียวจะออกดอกสีชมพูสวยงาม ผลดก ออกดอกตลอดปี โดยส่วนใหญ่ต้นมะเฟืองจะไม่ค่อยมีโรคภัยของต้นไม้สักเท่าไหร่ เป็นต้นไม้อย่างแรกๆที่อยากให้ปลูกเลยค่ะ เพราะว่าปลูกง่ายมาก ปลูกประมาณสองปีก็ได้ทานผลแล้วค่ะ สอง ต้นน้อยหน่าค่ะ น้อยหน่าเป็นต้นไม้ขนาดเล็ก สูงประมาณ สามถึงห้า เมตร เป็นทรงพุ่มสูงโปร่ง สามารถควบคุมทรงพุ่มได้โดยการตัดแต่ง ยิ่งตัดแต่งเท่าไหร่จะยิ่งออกลูกดกมากขึ้น เมื่อเวลาออกลูกแล้วให้คอยตัดแต่งกิ่งอยู่ ก็จะออกลูกใหม่อยู่เสมอ เพราะน้อยหน่าออกดอกเฉพาะกิ่งที่แตกใบใหม่เท่านั้น ส่วนแมลงศัตรูพืชของน้อยหน่าจะไม่ค่อยมี มีแค่เพลี้ยหอยเพลี้ยแป้ง เราสามารถป้องกันได้โดยการห่อผลค่ะ สาม ต้นมัมเบอรี่หรือหม่อน หม่อนที่ใช้เลี้ยงใหม่ก็สามารถทานได้แต่ลูกจะเล็ก แนะนำให้หาหม่อนที่เป็นลูกผสมมาปลูก ลูกจะใหญ่กว่า โดยลักษณะผลจะเป็นสีแดงเข้ม และเมื่อผลสุกจะเป็นสีดำ ผลจะสุกหวานอมเปรี้ยวหน่อยๆ นอกจากมีวิตามินสูง ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระอีกด้วยค่ะ หม่อนเป็นพืชที่ปลูกเติบโตได้ดีในสภาพอากาศบ้านเรา ต้นไม่ใหญ่สามารถปลูกในกระถางก็ได้ค่ะ ค่อนข้างทนทานต่อโรคแมลงทุกชนิด ถ้าต้องการให้ติดผลตลอดปีให้ตัดแต่งกิ่งอยู่เสมอ จะออกลูกอยู่ตลอดค่ะ สี่ ต้นฝรั่ง ฝรั่งเป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็ก สามารถควบคุมทรงพุ่มได้โดยการตัดแต่ง ฝรั่งปลูกง่าย สามารถปลูกได้ทุกภาค ตัดแต่งอยู่บ่อยๆจะออกผลอยู่เสมอ ฝรั่งเป็นผลไม้ยอดนิยมของคนไทยอีกชนิดหนึ่งที่มีคุณค่าทางอาหารสูง โดยเฉพาะวิตามินซี พันธุ์ที่นิยมปลูกกันก็คือพันธุ์แป้นสีทองและพันธุ์กิมจู ศัตรูของฝรั่งก็จะมีแต่เพลี้ยแป้ง เราสามารถป้องกันโดยการห่อผลได้ค่ะ ห้า ต้นเชอรี่ไทยเป็นไม้ที่ชอบแดดดูแลง่าย เหมาะสำหรับปลูกไว้ในบ้าน เพียงต้นเดียวก็เพียงพอสำหรับแหล่งวิตามินซีที่มีสูงมาก สามารถหาปลูกได้ง่ายและราคาถูก สามารถปักชำได้ ใครที่ชอบรับประทานเชอรี่แนะนำเลยค่ะ มันตัดแต่งกิ่งอยู่เสมอจะออกลูกตลอดทั้งปี และยังสามารถเอามาทำเป็นไม้แคะได้สวยงามด้วยค่ะ หก ต้นทับทิม ทับทิมเป็นพืชที่ชอบแดด ปลูกง่ายทนทาน สามารถปลูกได้ทั้งการลงดินและเป็นไม้กระถาง ไม่ชอบน้ำขังแฉะ จะทำให้เกิดโรคเน่าได้ง่าย เนื่องจากเป็นไม้พุ่มที่มีการแตกลำต้นใหม่จากตา เจ็ด ต้นละมุด ละมุดเป็นผลไม้เมืองร้อนที่เติบโตเร็ว มีขนาดและทรงพุ่มขนาดกลาง แต่สามารถควบคุมทรงพุ่มและปลูกในกระถางได้ แต่ควรเป็นกระถางที่ใบใหญ่หน่อย จะออกดอกและผลิตผลตลอดทั้งปีค่ะ ละมุดมีหลากหลายสายพันธุ์ให้เลือก อย่างเช่นพันธุ์กระสวยมาเล ผลจะรูปร่างยาวรีคล้ายลูกรักบี้ ผลสุกเนื้อสีแดง ลูกดกรสหวาน ก็ลองไปเลือกกันดูนะคะว่าชอบพันธุ์สายพันธุ์ไหน ลองหามาปลูกกันดูค่ะ แปด ต้นมะนาว มะนาวเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งที่มีรสเปรี้ยวจัด ต้นเป็นพุ่มเตี้ยสูงประมาณ สองถึงสี่ เมตร กิ่งอ่อนมีหนามแหลม อาจไม่เหมาะกับบ้านที่มีเด็ก สามารถตกแต่งควบคุมทรงพุ่มได้ คนสมัยโบราณบอกว่าการปลูกมะนาวที่บ้านจะทำให้มีความสุขกายสบายใจ สามารถป้องกันศัตรูได้ จึงนิยมมาปลูกทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ จัดว่าเป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่ง เก้า ต้นองุ่น ต้นองุ่นเป็นไม้เลื้อยที่มีมือจับ มีเนื้อไม้แข็งแรง ใบเดี่ยว เรียงสลับรูปทรงกลม หรือรูปไข่แกมรูปทรงกลมใบหยัก ดอกมีกลิ่นหอม สีเขียวปนเหลือง มีขนาดเล็ก กลีบมักหลุดร่วงในขณะที่ออกดอกบาน ผลใช้กินสดทำลูกเกดและน้ำองุ่น องุ่นมีหลากหลายสายพันธุ์ ให้เราลองไปเลือกดูว่าสายพันธุ์ไหนจะเหมาะสำหรับปลูกที่บ้านเรา ก็จะปลูกและออกผลได้ เป็นยังไงกันบ้างคะ มีต้นอะไรที่ถูกใจบ้าง ลองไปหากันมาปลูกดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดติดตามช่อง กดไลค์ กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ